ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุงส่งกระจายเสียงด้วยระบบ FM ความถี่ 98 เมกะเฮิรตซ์จากนี้ไปติดตามรับฟังรายการสบายดีที่ 98 พักใจพักกายสบายสบายกับเพลงเพราะสาระใกล้ตัวรู้ไว้ได้ประโยชน์กับรายการสบายดีที่ 98 98 เมกะเฮิรตซ์สวท.พัทลุง
ถึงแม้ว่าบ้านเราพัทลุงภาคใต้ไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะคะแต่เราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อที่จะช่วยกันลดปัญหาให้โลกของเรานะคะนั่นก็คือเรื่องของปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ซึ่งตอนนี้ จริงๆต้องบอกว่าทุกภาคส่วนร่วมด้วยช่วยกันตอนนี้หันมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดภาวะโลกร้อนที่จะส่งผลต่อโลกของเราด้วยแล้วก็สุขภาพด้วยหนึ่งในนั้นก็คือกรมการขนส่งทางบกนะคะก็มีความมุ่งมั่นในการที่จะแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 พร้อมกับจัดผู้ตรวจการออกตรวจวัดควันดำทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องด้วยโดย นายเสกสมอัครพันธ์ค่ะรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกและโฆษกกรมการขนส่งทางบกท่านบอกว่าขณะนี้ค่ะปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เป็นปัญหาสำคัญที่ประเทศไทยของเรากำลังเผชิญอยู่แล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขอนามัยของประชาชนซึ่งหนึ่งในสาเหตุสำคัญก็มาจากควันดำของท่อไอเสียรถยนต์การเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ซึ่งมีสาเหตุหลายประการนะคะอย่างเช่นน้ำมันเชื้อเพลิงคุณภาพต่ำกรองอากาศอุดตันทำให้อากาศเข้าไม่เพียงพอ ปรับแต่งปั๊มหัวฉีดไม่เหมาะสมหัวฉีดปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงชำรุดทำให้การฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงไม่เป็นฝอยละเอียดการออกแบบห้องเผาไหม้เครื่องยนต์และการบรรทุกน้ำหนักเกินเหล่านี้ทำให้รถยนต์แต่ละคันอาจมีควันดำออกมามากนั่นเองนะคะคุณผู้ฟังทั้งนี้ในส่วนของกรมการขนส่งทางบกในฐานะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็ได้ดำเนินการตามนโยบายของนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะในการดำเนินการตามมาตรการเพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ค่ะโดยจัดให้ผู้ตรวจการออกตรวจควันดำจากท่อไอเสียรถบรรทุกและรถโดยสารในเขตกรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงการตรวจวัดควันดำบนถนนสายหลักสายรองทั่วประเทศค่ะกรมการขนส่งทางบกดำเนินการปรับปรุงมาตรฐานการตรวจวัดค่าควันดำของท่อไอเสียของรถตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกและกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ให้สอดคล้องตามเกณฑ์มาตรฐานค่าควันดำและวิธีการตรวจวัดที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเขากำหนดนะคะโดยการปรับปรุงมาตรฐานการตรวจวัดค่าควันดำมีสาระสำคัญดังนี้ ก็คืออย่างเช่นกรณีการตรวจวัดควันดำด้วยเครื่องวัดควันดำระบบวัดความทึบแสงขณะเครื่องยนต์ไม่มีภาระค่าควันดำสูงสุดไม่เกิน30%ค่ะเดิมเนี่ยอยู่ที่45%แล้วก็หากว่าตรวจวัดควันดำด้วยเครื่องวัดควันดำระบบกระดาษกรองขณะเครื่องยนต์ไม่มีภาระค่าควันดำสูงสุดไม่เกิน40%ค่ะซึ่งเดิมเนี่ยอยู่ที่50%ซึ่งเกณฑ์การตรวจวัด ควันดำใหม่เนี่ยนะคะก็มีผลบังคับใช้กับการตรวจวัดควันดำที่มาดำเนินการตรวจสภาพรถก่อนจดทะเบียนหรือตรวจสภาพรถก่อนชำระภาษีประจำปีที่สำนักงานขนส่งแล้วก็สถานตรวจสภาพรถเอกชนหรือว่าตรอ.ทุกแห่งแล้วนะคะโดย ในส่วนของรายละเอียดนะคะท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกแล้วก็โฆษกกรมการขนส่งทางบกท่านก็ยังบอกเน้นย้ำเพิ่มเติมบอกว่ากรมการขนส่งทางบกเรามีการแนะให้เจ้าของรถตรวจเช็คแล้วก็ซ่อมเครื่องยนต์ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์อยู่เสมอด้วยนะคะโดยวิธีแก้ไขรถที่ปล่อยควันดำนะคะเบื้องต้นก็คือให้ทำความสะอาดหรือว่าเปลี่ยนกรองอากาศใหม่เปลี่ยนกรองน้ำมันเชื้อเพลิงตามระยะเวลานะคะเช็คดูซิเกินเวลาหรือยังเนาะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องและกรองน้ำมันเครื่องตามระยะเวลาปรับตั้งปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงตั้งจังหวะการฉีดเชื้อเพลิงให้ถูกต้องตรวจเช็คและปรับตั้งหัวฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงให้เป็นละอองและมีความดันเหล่านี้เป็นต้นค่ะแล้วก็เตือนหากตรวจควันดำด้วยระบบวัดความทึบแสงแล้วเนี่ยนะคะมีค่าควันดำเกิน30%หรือตรวจวัดควันดำด้วยระบบกระดาษกรองและมีค่าควันดำเกิน40%อันนี้คุณจะต้องถูก เปรียบเทียบปรับสูงสุด 5,000 บาทค่ะแล้วก็สั่งห้ามใช้รถด้วยการพ่นข้อความห้ามใช้จนกว่าเจ้าของรถจะนำรถไปแก้ไขสภาพเครื่องยนต์ให้ไม่ให้มีค่าควันดำเกินกำหนดนะคะแล้วก็นำมาตรวจสภาพอีกครั้งจนผ่านการตรวจวัดคุณจึงจะสามารถนำรถกลับไปใช้ได้ตามปกติเหมือนเดิมนะคุณผู้ฟังนะตอนนี้จะเห็นว่าทุกหน่วยทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนเองนะคะหรือแม้แต่หน่วยงานภาครัฐต่างๆนะคะในพื้นที่ที่เขาเจอประสบปัญหานี้เยอะๆอย่างพื้นที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เหมือนกับว่ามีการ work from home มีมาตรการในการที่จะ ลดค่าฝุ่นแล้วก็รับฝุ่นเข้าสู่ร่างกายกันด้วยหรือแม้แต่กรมการขนส่งทางบกของเราเองนะคะก็มีการมุ่งมั่นในการที่จะแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กด้วยเหมือนกันเพราะนั้นนิ่งเฉยไม่ได้แล้วคุณผู้ฟังเพราะว่าณขณะนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องเล็กนะฝุ่นไม่ใช่เรื่องเล็กอีกต่อไปแล้วคุณผู้ฟังนะแล้วก็จริงๆแล้วมันมีวิธีหลายต่อหลายวิธีในการที่จะ ให้เราทุกๆคนได้มีส่วนร่วมหรือแม้แต่ในพื้นที่ที่บอกว่าอย่างบ้านเราอย่างเงี้ยนะคะเราไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงแต่โลกของเราได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นแล้วทุกๆพฤติกรรมที่จะสร้างฝุ่นนะคะขึ้นมาในโลกของเรานะคะเราสามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็ช่วยเหลือโลกของเราได้ช่วยโลกช่วยเรานะคุณผู้ฟังช่วยเหลือโลกอย่างที่บอกก็เท่ากับการช่วยเหลือเราได้การงดเผาขยะงดจุดธูปเปลี่ยนมาใช้ธูปไฟฟ้าการติดตั้งเครื่องฟอกอากาศการปลูกต้นไม้ฟอกอากาศนะปัจจุบันนี้นิยมกันมากเลยนะการปลูกต้นไม้ฟอกอากาศเป็นเทรนด์ที่ผู้คนกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากเพราะว่านอกจากให้ความสวยงามสบายตาแล้วคุณผู้ฟังยังทำให้อากาศภายในบ้านของเราสดชื่นด้วยเหมือนกันได้เห็นอะไรสีเขียวๆมันดีมากเลยนะคะหรือแม้แต่ลดการใช้เครื่องยนต์ส่วนตัวส่วนบุคคลก็คล้ายๆกันนะคะแล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกก็คือมันนำไปสู่เรื่องของการปรับเปลี่ยนมาตรการก็คือการ work from home ตอนนี้หลายหน่วยหลายโรงเรียนเขาก็มีการ ปรับเรื่องนี้กันอย่างเต็มที่รวมถึงการหมั่นเช็คสภาพรถเพื่อลดควันดำอย่างที่ท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกท่านบอกนะคะแล้วก็หมั่นทำความสะอาดบ้านปัดกวาดเช็ดถูเฟอร์นิเจอร์ด้วยผ้าชุบน้ำเพื่อป้องกันการกระจายของฝุ่นอะไรต่างๆเหล่านี้มันมีหลากหลายวิธีศึกษาเรียนรู้นะคุณผู้ฟังปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจะได้ช่วยให้เราแล้วก็โลกของเราอยู่กันไปนานๆนั่นเองค่ะ